ใคร warp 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 อ่ะลักหน้าไอสัตว์มาดิมาดิเอาว่าเอาลักหน้ากูเอากูจะอิ่มเลยเลยมาดิมาดิหอยเหรอไอสัตว์หอยเหรอ ไหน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  เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับต้อนรับเข้าสู่เกม Hon กันอีกเช่นเคยนะ นี่มาเล่น คิซาเมะในร่างเออ Riptide ในร่างของคิซาเมะนั่นเองนะฮะแห่งแสงอุตสาไอ้ดาบลังฉลามเจ็ดดาบอะไรนี่แหละจำไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันไม่ดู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 สวยเหมือนกันนะ ดู skill นะ เป็นไงเราเปลี่ยนใช้คาถาน้ำไงแปลงร่างเป็นฉลามได้ไง ขอ step เดิมนะไม่มีอะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูแปลงร่างมันในนี้เลยว่ะ อ๋อ อ๋อเฮียแล้วใครมันอะเป็นเฮียอะไรน่ะ ก็วันนี้ผมมากับเพื่อนนะครับโอ๊ตซ่า แซด เอ็กซ์ ซี สี่ห้าแล้ว <laughs> add ไปได้แล้ว add ไปได้แล้ว โรด ยังไม่ตอบกูอีก โอ๊ตโอ๊ต
ว่าครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเรียกเฉย
อะไรพี่
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ตีคลิปตีอะไรมันเราถ่ายจะถ่ายตอนบวกกันอย่างเดียวนะฮะ อ่า ไอ้กูเห็นมีเดโวอยู่แม่เหรอวะ แต่ไม่กลับเวนไม่กลับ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 ก็ตายอย่างงี้ดิตายแล้วต้องตายอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหอยมึงอย่ามาล็อกกูหอยหอย ไม่ชอบกินหอยสามสองหนึ่ง กูนี่ได้โว้ยกูสไลด์ได้โว้ย แข็งไอ้สัตว์ เดโวดึงมาเดโวดึงมาดึงมาดึงมาลัดไปจังหวะนี้ลัดไปหนึ่งช็อต หลักหน้ามึงอย่ามาตีกูดิเอาหอยหอยหอย หอยเปรี้ยวเหรอหอยหอย หอยไม่ต้องเปรี้ยวก็ได้เอาแข็งแข็งแข็งเอานี่ไงอารักหน้าอารักหน้าอารักหน้าไอ้สัตว์อารักหน้า เดี๋ยวแข็งแข็งเอามึงแน่มึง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  เวน อ้าวไพโลมาทำไมไพโล ทำไมตายไปอย่างงี้ โอ้ skill โอ้ยมันต้องโอ้ยออกมาโดนไม้ให้กูแดกทำไมล่ะไม้ให้แดกทำไม แต่เพิ่นแท็กไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สามสองหนึ่งแข็งมึงตายแน่สัตว์แข็งเนี่ยบางๆเนี่ยมึงบางๆเนี่ยตายไปตายไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอารักหน้าอารักหน้าเหรอ ห้าสี่สามสอง หนึ่ง นี่ไงนี่ไง อ่าอันนาว่ะอันนาดีกว่าอย่างนี้ต้องอันนาแล้วอย่างนี้ต้องอันนาแล้ว โอ้โหไม่ได้ว่ะถอยก่อน
Take two, give nothing back.
อุ้ยแม่งเฮ้ยเกือบได้ <laughs> เอาโดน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 ตายไป แม่งแรงว่ะหอย เฮ้ยมันกิ้งมาแล้วมันเอาใครวะ มาทำไมมาทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดอันตีซอยเลยเนี่ยเปิดอันตีซอยเลย แข็งไอสัตว์แข็ง แข็งแข็งแข็งมึงนี่แหละเอามึงนี่แหละเอามึงก่อนนี่แหละ โอ้ยกูอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ยังรอดอยู่วะยังรอดอยู่ยังไม่ตายว่ะโหดีนะมีโล่บล็อก ต่อได้ว่ะยังต่อได้
โจมตี
กูต่อได้ นี่ไง แข็งเหรอไอสัตว์แข็งเหรอแข็งเหรออยู่บนฟ้าเหรอแข็งเหรอแข็งเหรอ เอาโคนอสไอสัตว์เดือรักเอาอ่ะเดือรักแต่ไปเพื่อน ได้ป่ะโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตยังไงโอ๊ตเออแดกไปไม่ได้ <laughs> ไอไปโอ๊ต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 ไอโอ๊ต โอ้ตายเลยอะไรวะ อ๋อบวกกันแล้วสัตว์บวกกันแล้วโดนโดนโดนเดี๋ยวเอาแข็งเนี่ยเอาแข็ง ไม่เอาก่อนใครก่อนก็ได้ใครก็ได้ตอนนี้ใครก็ได้เอาแข็งแล้วต้องเอาแข็งแล้วจังหวะนี้ ต้องไล่แข็งแล้วเอาลักหน้าไอสัตว์เอาลักหน้า ลักหน้าบวกกูเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งวิหนึ่งวิสัตว์เดี๋ยวหนึ่งวิหนึ่งวินี่ไงนี่ไงเป็นไงล่ะเออไม่ได้ไม่โดนกูหรอกเว้ยโคนอสไม่โดนกูหรอก มึงไล่ฆ่ากูไอสัตว์ไล่ฆ่ากูเมื่อกี้ นี่ไงมึงจะไล่คุมอะไร โอ้บวกกันแม่งมันว่ะไอ้ยามิดบอลแม่งมันดีว่ะโอ้โอ้ยินเสียงเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวเวลาสัตว์หางต่อเลยเดี๋ยวต่อยกลับก่อน อ่าบวกกันสัตว์มึงอยู่ในหอยเปลือกทำไมอยู่ในเปลือกทำไม อยู่ในเปลือกทำไมอารักหน้าอารักหน้า ไล่เลยอย่างเงี้ยไล่เลยอย่างเงี้ยต้องไล่แล้วแหละต้องไล่แล้วแหละฝนตกมาฝนตกอะไรตีไปตีตีมั่วไปอย่าอย่ามาด่าโซนของกูกูไม่ชอบ <laughs> แข็งไอสัตว์แข็ง เดี๋ยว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 เอาไพโลเอาว่าเอาเอากูปะล่ะเอากูปะล่ะเอากูปะล่ะเอากูปะเอากูเปล่าเอากูเปล่า อืม บาคังบาคัง อ้าวโคนอสมาทำไมมาทำไมเนี่ยมาทำไมมาทำไมเอาหอยหอยเดี๋ยวเดี๋ยวหอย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 เหรอหอยเหรอนี่ไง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  นี่ไง ว้า พี่สมเด็จกูมาว่ะ ล็อกมาทำไมล็อกมาทำไมหอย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 มามาทำไมมาทำไมมาทำไม เดี๋ยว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 โคนอสไอสัตว์โคนอสแข็งยิงมันเลยตอนนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วว่ายน้ำหนีไปแล้ว <laughs> วันนี้ว่ายน้ำหนีไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าไปใหม่ เดี๋ยวไอสัตว์เดโวจัดไปเพื่อนเดโวเดโวจัดไปต้องจัดแล้วแหละอย่างเงี้ย ฝนตกมาฝนตกมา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  มามามาใครอีกใครอีกโอ้ยโอ้ยลืมเปิดหน้ากากเวน ไอ้กูลืมเปิดหน้ากากเฉยเลย เอาแข็งแข็งไอ้สัตว์แข็งเอ้ยไม่ไม่ไม่ไหวว่ะถอยก่อนดีกว่าว่ะ สัตว์ใครวาร์ปใครวาร์ปใครวาร์ป ใครวาร์ปใครวาร์ปใครวาร์ป อารักหน้าไอ้สัตว์มาดิมาดิเอาว่าเอารักหน้ากูเอากูจะอิมเฉยเลยมาดิมาดิหอยเหรอไอ้สัตว์หอยเหรอ ไหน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  ไหนไอ้สัตว์มามา ไพโลเหรอมึงหนีเหรอไอ้สัตว์โอ้เอาไปอีกตัวอีกกูถอยก่อน เอาตีไปตีไปนี่ไงกดนี่หน้ากากมา แข็งแข็งอย่าแข็งไม่เอาไม่เอาแข็ง เดี๋ยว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 ไปใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไหวว่ะถอยก่อนทั้งนั้นอ่ะ มันไม่จบว่ะมันไม่ถอยว่ะต้องเอาแล้วแหละอย่างเงี้ย เอาหน่อยแล้วต้องเอาหน่อยแล้วมามาทุกอย่างมามามาโอ้ยตายเวน ไอ้แข็งไอ้เวน ตายอีก อ๋อหอยหอยมาทำไมเอาไพโลเนี่ยเอาไพโลเนี่ยสัตว์ไพโลเนี่ย เนี่ยไพโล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 เนี่ย เก็บอันนี้มันได้อะไรวะมันได้อะไรวะเก็บอันนั้นอะ
ไม่ได้ไม่ได้
อารักหน้าไอ้สัตว์อารักหน้าเอาอันตีไปแล้วเหรออันตีไปแล้วเหรอเพื่อน แข็งไอ้สัตว์แข็งเอามึงคนเดียวเลยแหละแข็งมึงอย่าหนีดิแข็งไปไหนฮัลโหล ฮัลโหลกูตามเลยอย่างงี้กูไล่เลยอย่างงี้ มามึงเจอคิซาเมะกูหน่อยเปล่าตีไงสโลไปมึงจะไปไหน จะไปไหน จะหนีไปไหน มึงหนีกูไม่พ้นหรอกไอ้สัตว์เอามึงนี่แหละกูไล่มึงนี่แหละมึง Dark Zone อีก Dark Zone เหรอกูเหรอมึง Dark Zone เหรอกูเหรอ อย่างงี้ก็จบเกมเลยอย่างงี้ก็จบเกมเลยวะแข็งเห็นกูเปล่าแข็งฮัลโหลฮัลโหล โอ้ร้อนมาทำไม
คนน้องเลือกตียากอะ
มามาทำไมโคนอสไอ้สัตว์มาทำไมมาทำไมเห็นกูอยู่นี่กูอยู่นี่มาทำไมเอาไพโลไพโลเห็นป่ะฮัลโหลนี่ไงอ๋อ
ตีตัวปลอมอะ
จบจบเลยอย่างงี้จบเลยดีกว่าอย่างงี้ไม่มันว่ะ รักหน้ารักหน้าอย่าอย่าอย่ามาตีกู ตีบ้านตีบ้านเลยตีบ้านเลย ยังไงตีบ้านไหมตีบ้านไหมแข็งไอ้สัตว์มาทำไมนี่เอาเอานี่เอานี่ไปหน่อยเอานี่ไปหน่อยเอากูมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าใจเย็นใจเย็นไม่ต้องมายุ่งกับกู กลับก่อนดีกว่า เอาจบเกมเลยเลย <laughs> เอายังไม่จบว่ะยังไม่จบมาแล้วมาแล้ว อารักหน้าเนี่ยอารักหน้าเนี่ยไอ้สัตว์อารักหน้าเนี่ยอารักหน้าเนี่ยมามามาได้มาได้มาทีละคนดิ <laughs> ทำไมกูไม่ตีบ้านวะ ตีบ้านเมื่อกี้กูชนะแล้วเนี่ย ไอ้เวน บวกกันทำไมบวกกันทำไมเอาแข็งนี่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 น้องเอาแข็งนี่ ต้องตีแข็งนี่เอาหอยสัตว์หอยหอยมึงมึงไปไหนจะไปไหนฮัลโหล เอาแข็งกี้ตัวปลอมเหรอวะ ไอสัตว์มึงอย่าหนีดิมึงอย่าหนีดิ อย่าหนีดิแน่จริงอย่าหนีดิมาดิมาดิ เพื่อนมาดิเพื่อน ตีบ้านไปตีบ้านไป ไอสัตว์มาเอาเอาไพโลไพโลไพโลเหรอไพโลไอสัตว์ไพโลเหรอ ไพโลเหรอมึงไพโลเหรอ โอ้ยจะตายจะตายเดี๋ยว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 อย่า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  เอากูยังรอดด้วยกูยังรอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเปิดหน้ากากใหม่ เดี๋ยวกูมาใหม่เดี๋ยวกูมาใหม่ เดี๋ยวยังไม่จบเอ้ยตีบ้านจบเลยดีกว่ามั้งเลยตีบ้านเลยตีบ้านเลย เอาละครับจบเกมแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปผมได้นะครับขอบคุณครับ
You, you, you. California dreaming about you.